ของขวัญกับผู้ใช้แรงงาน ของพวกเรา
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในวันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งประเทศไทยนั้นได้ให้ความสำคัญ กับวันที่ 1 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเมเดย์หรือวันแรงงานสากล
วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของผู้ใช้แรงงานนะคะก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่แค่เป็นวันสำคัญของประเทศไทย แต่วันนี้เราหมายถึงวันแรงงานของทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าทุกท่านนั้นเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า มีส่วนในการสร้างเสริมและก็พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนั้นให้ก้าวหน้ามายาวนานแล้วนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาของปี 2554 ต่อเนื่องมาถึงปี 2555 แม้ว่าเรามีผลกระทบกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัย ความผันผวนทางเศรษฐกิจโลก แต่ขณะเดียวกันสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยวันนี้เราก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงการที่รัฐบาลก็ได้พยายามที่จะมีมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจการเพิ่มพื้นฐานทางด้านความเข้มแข็งของครัวเรือนนะคะและความเข้มแข็งของโรงงานแล้วก็ผู้ใช้แรงงานและพี่น้องประชาชนทั่วไปนั้นก็ทำให้เราก็จะเห็นว่าเรามีทิศทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเราก็หวังว่าถ้าเราช่วยกันขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะแน่นอนก็ต้องกลับมาทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยของเรานั้นมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามฉันเองทางรัฐบาลเองก็มองเห็นว่ายังมีหลายประเด็นทีเดียวที่เรายังต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังแล้วก็แก้ปัญหาผลกระทบของคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะในส่วนแรกที่เรามองเห็นก็คือว่าอันแรกก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการเลิกจ้างในช่วงครึ่งปีแรก เนื่องจากช่วงครึ่งปีแรกการจ้างเริ่มต้นใหม่ๆความคุ้นเคยระหว่างผู้จ้างกับผู้ใช้แรงงานแล้วก็ในส่วนของการปรับเพิ่มของค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ย 39.5% ร้อยละในเดือนมิถุนายนเมษายนนั้นก็แน่นอนค่ะ ส่วนนี้เองก็คงต้อง หวังว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้นต้องร่วมกันในการหมั่นฝึกฝนฝีมือแรงงานในการที่จะพัฒนาคุณภาพให้มากขึ้นและรวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานนั้นจะเป็นเกราะป้องกันตัวของเราอย่างดีในการทำงานต่อไปนะคะ ซึ่งในส่วนนี้กระทรวงแรงงานก็มีหลายๆโครงการทีเดียวในการที่จะเสริมคุณภาพให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ในเรื่องของการติดตามหลายๆโรงงาน หรือติดตามทางด้านของการฟื้นฟูเยียวยาแรงงานหลังการฟื้นฟูช่วงภัยพิบัติ ในปี 2554 นั้นก็คงต้องเตรียมการติดตามแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ก็คงฝากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในการติดตามดูแลช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือการเร่งในการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ วันนี้ต้องบอกว่างานฝีมือแรงงานของเรานั้นดีขึ้นเป็นลำดับ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้ทันกับเศรษฐกิจที่เติบโต เพื่อให้ทันกับทิศทางต่างๆนั้นก็คงต้องมีการเสริมในการเร่งฝึกฝีมือแรงงาน แล้วรวมถึงการที่เราจะเปิดประชาคมอาเซียนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันไปดิฉันภูมิใจมาก เพราะทุกคนจะบอกว่าต้องการฝีมือแรงงานของคนไทย คนไทยนอกจากจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการทำงานแล้ว มีวินัยแล้ว ยังมีฝีมือคุณภาพแรงงานที่ดี ท่านเชื่อไหมคะว่าเสื้อผืนนี้ ผ้าตัวนี้ชิ้นนี้ลายนี้เป็นผ้าขาวม้าที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนที่ลงพื้นที่ผูกเอวให้ดิฉันค่ะ นั้นก็รู้สึกว่าภูมิใจว่าเราสามารถที่จะนำผ้าขาวม้ากับผ้าไหมมาแล้วก็เป็นที่ที่บอกว่ายอมรับว่าฝีมือของคนไทยนั้นดีจริงๆ ยังไม่รวมถึงงานฝีมือด้านอื่นๆอีก ที่หลายชาติหลายประเทศนั้นให้ความภาคภูมิใจตรงนี้แหละค่ะ เราต้องเร่งนำจุดนี้ให้เป็นจุดแข็งของเราในการที่จะพัฒนายกระดับแรงงาน ไปสู่แรงงานที่มีฝีมือในอนาคตนั่นก็หมายถึงคุณภาพและรายได้ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั่นจะโตขึ้นตามไปด้วยนะคะ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือการทบทวนลักษณะ ของข้อมูลด้านการจ้างงาน การว่างงาน หรือฤดูการทำงาน รวมถึงวิธีการทำงานต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไป มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราอยากได้ข้อมูลของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ทั้งในระบบและนอกระบบ เพื่อภาครัฐจะได้ร่วมกันในการบูรณาการในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็จะได้เป็นข้อมูลในการตอบโจทย์จากพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่เรียกร้องข้อเรียกร้องต่างๆที่ยังมีปัญหาอยู่วันนี้ ก็จะได้มาบูรณาการในการแก้ไข ทั้งระบบอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งในหลายๆข้อที่ทางท่านประธานผู้จัดงานนะคะ ก็ได้เรียกร้องหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ การยกระดับสำนักงานประกันสังคม หรือการดูแลสถานที่ต่างๆ รายได้การคุ้มครองแรงงาน ฉันมองว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ควรจะนำมาพิจารณาประกอบกับสภาวะต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป และประกอบกับทิศทางความต้องการใช้แรงงานของประเทศในอนาคตด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเรายังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ โครงการใหญ่ๆอีกมากมาย นั่นก็หมายถึงการที่เราต้องการผู้ใช้แรงงานในหลายๆสาขาอาชีพนะคะ โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง หรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ 2 ล้านล้านนี้จะกระจายการใช้แรงงานทั่วประเทศค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราอยากเร่งในการพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาษาอังกฤษ การสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้าน เราจะทำอย่างไรในการรองรับนี้นะคะ เราต้องการทำงานร่วมกันและเห็นด้วยที่จะมีการตั้งคณะทำงานในการบูรณาการความต้องการปัญหาแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ และสวัสดิการต่างๆนั้นให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วทำงานอย่างใกล้ชิดดิฉันก็ขออนุญาตฝากภารกิจนี้กับท่านรัฐมนตรีพเดิมชัยในการที่จะรับภารกิจนี้ไปเพื่อที่จะดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะวันนี้นะคะการพัฒนาทักษะนะคะแล้วก็รายได้วันนี้เราก็ได้มีการ ดำเนินการให้มีรายได้ต่อวันไม่น้อยกว่าวันละ300 บาทในทุกพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นความจำเป็น เพียงพอต่อขั้นพื้นฐาน แต่ดิฉันก็เชื่อว่าถ้าเราพัฒนาฝีมือมาก ค่าแรงต่างๆก็จะสูงมาก ประสิทธิภาพมากก็ได้มาก แล้วก็ผู้จ้างงานก็เต็มใจที่จะจ่าย นั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นทิศทางนี้นะคะ ในการที่จะปรับปรุงคุณภาพต่างๆ ให้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ มาตรการที่ภาครัฐดูแลนั้นก็ได้มีมาตรการอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เพราะว่าถ้าผู้ประกอบการมีรายได้ที่ดี เขาก็จะมีรายได้ในการที่จะดูแลสวัสดิการของผู้ใช้แรงงานนะคะ เราเองเราก็ได้มีการดูแลผลกระทบ จากการบรรเทาการปรับเรื่องของค่าจ้าง 300 บาทควบคู่กันไปด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นการลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม หรือการเพิ่มขีดความสามารถของ SME หรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ร่วมมือกันรวมถึงมาตรการทางการเงินนะคะ ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน แล้วก็มาตรการภาษีต่างๆวันนี้รวมถึงการตั้งคณะทำงานที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ประกอบการมีปัญหาในกิจการและสุดท้ายก็ส่งผลกระทบกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ สำหรับด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพท่านคงทราบแล้วว่าเราได้มีการบูรณาการ 3 กองทุนเข้าด้วยกันนะคะ เป็นการบูรณาการเพื่อ ให้กองทุนสวัสดิการของราชการกองทุนประกันสังคมและกองทุนประกันสุขภาพนั้นได้ดูแลพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างเสมอภาคแล้วก็มีมาตรฐานเดียวกันค่ะและเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ควรจะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะโดยเฉพาะในกรณีที่ป่วยฉุกเฉินซึ่งจากเมื่อก่อนต้องรอในการที่จะสอบถามสิทธิ์แต่เราถือว่าการเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชนมีความสำคัญต้องได้รับการดูแลและรักษาแล้วก็ทำให้ช่วยโดยเฉพาะกรณีที่เจ็บป่วยถึงแก่ชีวิตนั้นต้องรักษาชีวิตเป็นอย่างแรกก็ได้ผนวกบริการต่างๆเหล่านี้เข้าไปรวมถึงคุณภาพในการรักษาพยาบาลด้วยเช่นกันนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ล่าสุดเราก็ได้มีการประกาศการบูรณาการร่วมกันในหลายๆกระทรวงเราตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 นะคะเป็นศูนย์ช่วยเหลือเขาเรียกว่าเป็น One Stop Service นะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้ใช้แรงงานผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่ เรียกว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะอันนี้จะเป็นศูนย์ที่คอยช่วยเหลือหากได้รับ การดูแลอย่างไม่เป็นธรรมหากได้รับการดูแลกระทำความรุนแรงต่างๆกับผู้ที่อยู่ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ศูนย์นี้จะบูรณาการอย่างครบวงจรที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะซึ่งศูนย์นี้นะคะเราจะมีศูนย์ทั้งหมดเราบูรณาการทั้งหมด 20,000 กว่าศูนย์นะคะที่จะเป็นจุดรับเรื่องราวต่างๆโทรมาได้เข้าหาศูนย์ได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรงพยาบาลแล้วก็ทางด้านของกระทรวง ทางมหาดไทยสถานที่ต่างๆนั้นเราจะเริ่มมีการพัฒนาในอีก2เดือนข้างหน้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียนว่าภาครัฐให้ความสำคัญแล้วก็ห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะสำหรับแรงงานนอกระบบนะคะวันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนพี่น้องผู้เรามาลงทะเบียนแรงงานนอกระบบนี้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆและยังมีอีก จำนวนมากที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเราอยากได้ข้อมูลค่ะเพื่อเราจะได้ร่วมกันในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานนอกระบบ ให้สามารถที่จะมีหลักประกันในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและการลดความเหลื่อมล้ำก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาครัฐไม่เคยมองข้ามนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศก็เหมือนกันค่ะก็จะเร่งในการช่วยเหลือเรื่องของการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายและมาตรฐานสำคัญต่างๆนะคะสินเชื่อสำหรับคนงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศและรวมถึงการร่วมกันในการประสานความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐเพื่อความปลอดภัยแล้วก็การลดค่าใช้จ่ายที่ท่านจะไปทำงาน ในต่างประเทศด้วยนะคะ ในเรื่องของ สถานที่ต่างๆนะคะก็เรียนว่าโรงงานนะคะสถานที่โรงงานนั้นรัฐก็ได้มีการประกาศแล้วก็จัดให้มีโครงการโรงงานสีขาวเพื่อที่จะได้ให้โรงงานนั้นเป็นมิตรกับประชาชนแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญคอยดูแล สุขภาพของพี่น้องผู้ใช้แรงงานค่ะแล้วก็ดิฉันเองก็ขออนุญาตรับข้อเสนอทั้งหมดในการที่จะประสานงานแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของโรงงานนิคมหรือโรงงานต่างๆเพื่อให้สวัสดิการแล้วก็ฉันเข้าใจค่ะในฐานะที่เป็นผู้หญิงนะคะแม่ก็ย่อมอยากอยู่ใกล้ชิดกับลูกกำลังใจในการทำงานก็อยู่ที่ลูกนี่แหละค่ะดังนั้นดิฉันเองก็จะรับเรื่องนี้ไปนะคะในการติดตามแล้วก็รวมถึงข้อเสนอต่างๆทั้งหมดนะคะก็ขออนุญาตฝากท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทางด้านของคณะกรรมการที่จะช่วยกันเป็นแกนกลางในการประสาน ประโยชน์ ความสุขแล้วก็การสวัสดิการการคุ้มครองพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นความสุขของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหมดร่วมกันนะคะนั่นคือความสุขของท่านก็คือความสุขของประเทศที่จะพัฒนาเติบโตด้วยกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอถือโอกาสนี้นะคะขอบคุณพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านที่ร่วมกันสร้างเสริมเศรษฐกิจไทยให้แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้และร่วมกันในการเสริมสร้างคุณภาพสินค้าและบริการของไทยและก็ฝีมือแรงงานของไทยจนเป็นที่ยอมรับค่ะแล้วก็ขอถือโอกาสนี้ในการส่งความระลึกและความปรารถนาดีมายังพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกอาชีพทุกสาขาทั่วประเทศนะคะที่อาจจะไม่ได้มาร่วมกันที่นี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญมั่นคงแล้วก็มีคุณภาพกายคุณภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
2 1นายกรัฐมนตรี พระท่านนายกรัฐมนตรีมารับข้อเรียกร้องสัมผัสมือเบาๆนะครับ
เราก็เตรียมคูปองนะครับไปเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
นายกเนี่ย ตอนนี้สง่างามมากนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีของพวกเรา